สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยมงคลอยู่กับผม host ทานนะครับสำหรับ อี พี เก้า นี้เราจะมาพูดถึงแจ็ค หม่า ชายผู้ที่เคยถูกปฏิเสธจากงานมากกว่า สามสิบ ที่ แม้แต่ เค เอฟ ซี ยังไม่รับ อดีตครูที่ไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย มีแต่ความฝัน เกิดที่เมืองหางโจวประเทศจีน ค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Alibaba กรุ๊ปอาณาจักรของ e-commerce ระดับโลกครับ ในจุดที่สูงสุดของเขา แจ็ค หม่ามีทรัพย์สินมากกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในประเทศจีนครับ แต่เขาไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีนะครับ เขาคือสัญลักษณ์ของความเชื่อความพยายามและวิสัยทัศน์ในวันที่ทั้งโลกบอกกับเขาว่าไม่มีทาง เพราะฉะนั้นเราอย่ายอมแพ้นะครับ วันนี้อาจจะยาก พรุ่งนี้อาจจะแย่กว่า แต่วันถัดไปจะมีแสงอาทิตย์เสมอ และนี่คือเรื่องจริงของชายคนหนึ่ง ที่ทั้งโลกเคยปฏิเสธครับ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคน เริ่มต้นสัปดาห์ด้วย checklist ในมือ บางคนเริ่มต้นด้วยความไม่มั่นใจ แต่บางครั้งทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้องการคือเรื่องราวเพียงเรื่องเดียว ที่จะเตือนให้เรารู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ดูเหมือนจะเหมาะสมเสมอไป ให้ผมเล่าเรื่องของแจ็ค หม่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ เขาไม่ใช่คนรวย เขาไม่ใช่คนอัจฉริยะ และเขาไม่เคยเป็นคนที่ใครเลือก เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ล้มเหลวถึง สาม ครั้งด้วยกัน และเมื่อเขาเข้าเรียนได้ในที่สุด มันก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่ชื่อดังอะไรมาก แค่วิทยาลัยครูเล็กๆแห่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ คนในเมืองของเขาหัวเราะเยาะนะครับ ว่าพวกเขาเรียกมันว่าสถาบันชั้นสาม เขาก็บอกว่านั่นคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดที่เขาเคยเรียนมาดียิ่งกว่าฮาร์วาร์ดเสียอีก และใช่ครับ เขาเคยสมัครเข้าฮาร์วาร์ดจริงๆ ถึง สิบ ครั้ง ผลลัพธ์ล่ะครับ ก็ถูกปฏิเสธทั้ง สิบ ครั้งเหมือนกัน ไม่มีแม้แต่การเรียกสัมภาษณ์ ไม่มีคำอธิบาย มีแค่คำตอบคำเดียวว่าไม่รับ แล้วก็ได้มาถึงตอนนั้นครับ ตอนที่เขาได้สอนหนังสือได้เงินเพียงแค่ สิบ เหรียญต่อเดือนจนแทบไม่เหลืออะไร เหนื่อยล้า อับอาย แต่แม้ในวันที่แย่ที่สุด เขาก็ยังเชื่อคนรอบตัวพูดกันว่าเขาเป็นคนที่ประหลาด ความคิดก็แปลกประหลาด ไม่มีทางที่จะได้ไกลหรอก และบางทีเขาอาจจะประหลาดจริงๆ แต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ระหว่างทริปสั้นๆที่อเมริกา เมื่อเขาได้เห็นคอมพิวเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิต เขาไม่ได้เพียงแค่เห็นเป็นแค่เครื่องจักร แต่เขาเห็นว่ามันเป็นอนาคต และเขาก็ได้คิดในใจว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนโลกนี้นะครับผมไปตลอดกาล และเขาไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีใครหนุนหลังเลยสักคน แต่เขามีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จักรักษาไว้ก็คือศรัทธาของเขาเอง และก็ได้มาถึงวันนี้ครับณปัจจุบัน ผู้คนเรียกเขาว่าอัจฉริยะ นักมองอนาคต ผู้เปลี่ยนเกม แต่ความจริงคืออะไร แจ็ค หม่า พูดด้วยตัวเองว่าผมไม่เคยฉลาด ผมแค่เป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาเคยใช้เวลาอยู่กับคนอย่างบิล เกตส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ และแลร์รี่ เพจ และเขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทุกคนมีเหมือนกันก็คือ พวกเขาไม่บ่น พวกเขาไม่นินทา พวกเขาแก้ปัญหา และโอกาสมักจะซ่อนอยู่ตรงนั้นแหละครับ กลางเสียงบ่นของคนอื่น ถ้าคุณมองเห็นมัน แล้วคุณแก้มันได้ คุณก็ได้เดินนำหน้าคนอื่นไปแล้วหนึ่งก้าว เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีใครบางคนที่ยังไม่เชื่อในตัวคุณ หรือบางทีคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคุณเอง แต่รู้ไหมครับสิ่งที่สำคัญที่สุด คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทุกคนเชื่อในตัวคุณ ไม่ต้องการเสียงส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปครับ แต่คุณแค่ต้องเชื่อในตัวเอง แล้วมีอีกสักหนึ่งหรือสองคนที่กล้าพอที่จะฝันและมุ่งหน้าไปกับคุณ และในวันที่คุณตื่นเช้า เหนื่อยล้า และรู้สึกว่าตนเองตามไม่ทัน ในวันที่สัปดาห์มันดูยาวเกินไป และเป้าหมายของคุณดูไกลเกินเอื้อม จำไว้ให้ดีนะครับว่าแจ็ค หม่าไม่ได้เริ่มต้นด้วยพรสวรรค์ เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินทอง เขายังไม่ได้เริ่มต้นด้วยความมั่นใจเลยด้วยซ้ำไปนะครับ และเขาเริ่มต้นจากการถูกปฏิเสธ แต่เขาก็ได้เลือกที่จะลุกขึ้นและสร้างมันขึ้นมาอยู่ดี นี่คือข้อความเตือนใจของคุณในเช้าวันจันทร์ ว่าโลกนี้นะครับ ไม่ได้ต้องการคนที่ดูเหมือนจะใช่ แต่มันต้องการคนที่ยังเชื่อ แม้ไม่มีใครเชื่อด้วยเลยก็ตาม เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมาฝัน และอย่ารอให้โลกอนุมัติคุณก่อนนะครับ เริ่มเลยครับตอนนี้สำหรับตอนนี้รายการเราก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อี พี เก้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานของทางรายการไทยมงคลต่อไปนะครับ วันนี้ผมโฮสซันขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ